สนับสนุนโดย True 5G คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก nPerf 6 ปีซ้อน
แบงค์พิมฐาเปิดตัวโพสต์รูปคู่หวานจนชาวเน็ตแซว
ปุ๊กลุกเคลียร์สถานะไหมตอนนี้เพื่อนหรือแฟน
มาร์คโบนำทีมบวงสรวงละครใต้เงาตะวัน
เอวยังจะกะ ตุมหังโหตุโคนมะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside มาแล้วนะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันตอนเช้าๆกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะก็มีข่าวความหวานมาเสิร์ฟแต่เช้าเลยค่ะ
ใช่แล้วคู่นี้ในที่สุดนะคะ เขาก็มีรูปคู่กันออกมา รับวันแห่งความรักสักที แต่ว่าคราวนี้แน่นอนว่าไหนๆเปิดตัวแล้ว มาเป็นเซตไปเลยจ้า ไม่ใช่แค่รูปคู่ธรรมดา ปล่อยให้ลุ้นกันมาตั้งนานนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มแบงค์ทิติกับเน็ตไอดอลสาวพิมฐาฐานิดาค่ะ หลังจากที่ภาพความสนิทของทั้งคู่เนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้เห็นภาพคู่แบบชัดๆของแบงค์และพิมฐาแล้ว โดยทางด้านแบงค์และพิมฐาค่ะ พร้อมใจกันลงรูปคู่หวานๆแต่ละช็อตก็คือหวานมากน่ารักไม่ไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพกอดกันมองตากัน ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงานก็ตาม แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ถึงความหวานที่มันทะลุเฟรมออกมา และก็ความน่ารักของสาวพิมฐาที่ติดแท็กชื่อหนุ่มแบงค์ทุกรูปไปเลย งานนี้นะคะก็ทำเอาเพื่อนๆดารารวมไปถึงแฟนๆเนี่ยเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ Instagram ของทั้งคู่กันทันทีค่ะ โอ้ยวันแห่งความรักนะ แต่ละคนนี่สุดชีวิตคลั่งรักกันมาก แม้กระทั่งคู่นี้ที่ไม่คิดเลยว่าตอนแรกจะได้เห็นภาพคู่เราก็ยังเห็นกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคู่เลยอ่ะก็ Happy Valentine ย้อนหลังทุกคนเลยนะคะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเหมือนเปิดตัวแบบย่อมๆกันไปแล้วในช่วงของการติดโควิดแต่ตอนนี้เป็นการเปิดแบบ Official เลยก็ว่าได้นะคะก็ขอให้รักกันนานๆนะคะมากันที่คุณไม้และคุณปุ๊กลุกกันบ้างหลังจากก่อนหน้านี้มีการลดสถานะลงไปต้องไปถามว่าล่าสุดมีอะไรคืบหน้าอัปเดตหรือเปล่าค่ะ ออกมาประกาศลดสถานะไปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่บอกว่าได้ตัดสินใจเว้นระยะกันกับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชค่ะจากแฟนมาเป็นเพื่อนที่มีการให้กำลังใจกันไปตลอดซึ่งไมค์เองก็ตัดสินใจยืนอยู่ที่เดิมคอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างซึ่งก็มีคนสงสัยนะคะว่าสรุปแล้วตอนนี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนหรือว่าแฟนกันแน่ ล่าสุดนะคะทางด้านของปุ๊กลุก ฝนทิพย์เองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์และก็เปิดใจถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณไมค์นะคะว่าตอนนี้สนิทที่สุดอยู่ดีแหละคือมันไม่ได้มีอะไรเหมือนช่วงคุณแม่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยที่จะต้องโฟกัสอะไรหลายอย่างเรื่องการที่จะเป็นใครสักคนหนึ่งเพื่อให้มันดีพอสำหรับใครหลายๆคน เราก็เลยรู้สึกว่าช่วยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนแต่ไม่ต้องเป็นใครที่มาทำอะไรให้กันและกันมากมายขอแค่อยู่เคียงข้างก็พอมันก็เป็นจุดที่ไม่มีสถานะแต่ก็ดูแลกันเหมือนเดิมและไม่ได้เรียกว่าแฟนแต่ก็ไม่ได้เลิกคุยกันเหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นเพื่อนสนิทที่สุดรู้สึกอะไรไม่สบายใจก็คุยกับเขาเขาก็เป็นคนแรกเสมอถ้าถามว่าความหวานเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็คือคู่ของเขาเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ได้สวีทอะไรมากเราก็เคยชอบสวีทแบบมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บปวดกับความสวีทแบบถ้ามันหวานมากๆแล้ววันหนึ่งไปด้วยกันไม่ได้เราก็รู้สึกว่าความหวานมันไม่ได้ทำให้เราเติมเต็มเท่ากับไม่ต้องหวานก็ได้แต่แบบอยู่จริงๆถามว่าการลดสถานะจากแฟนเป็นแค่คนรู้ใจคุณไม้เนี่ยเข้าใจไหมนะคะ เธอบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยเขาเข้าใจนะอย่างที่บอกหนูเนี่ยไม่ได้พูดกับเขาแรงๆฉันลดไม่ได้แปลว่าฉันไปมีคนอื่นแต่ฉันลดเพราะฉันไม่สามารถจัดการทุกอย่างได้ในเวลานี้แต่ขอให้ขออภัยค่ะแต่ต่อให้คุณแม่จากไปแล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลาไม่มีสถานะแบบนี้หนูแฮปปี้เวลาหนูไปทำงานที่ไหนเวลาพี่ๆสื่อถามมันเหมือนไม่ต้องมีใครชงใครให้รู้สึกแย่กับอะไรก็ตามแต่ ให้รู้ไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องของเขาจะได้ไม่ต้องมาถามเราเรื่องของเราก็ไม่ต้องไปถามเขาอาจจะมีแยบๆถามบ้างแต่ก็ไม่ได้ต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวก็ทำให้รู้สึกไม่สบายใจค่ะ ก็ชัดเจนนะคะเป็นสถานะที่ คนสบายใจคนรู้ใจกันแล้วกันเนาะความสำคัญสุดท้ายของการเป็นคนรู้ใจกันคือคนที่อยู่ข้างๆในวันที่เรารู้สึกแย่นั่นแหละ
อืม ใช่ถูกต้องแล้วนะคะมาที่เรื่องราวของพี่ฮายอาภาพรกันบ้างดีกว่านะคะ วันแห่งความรักทั้งทีพี่ฮายก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักของตัวเองว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยผิดสัญญากับผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้จนเขาถึงขั้นสาปส่งไปเลยล่ะค่ะ เปิดใจหมดเปลือกค่ะสำหรับฮายอาภาพรนะคะศิลปินลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเคยถูกผู้ชายเนี่ยสาปให้ไม่มีความรักหลังจากที่ไปบอกให้รอ10 ปีแต่ว่าพอครบสัญญาก็ไปบอกปฏิเสธเขา พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้ถือโอกาสนี้นะคะ ประกาศตามหาบุคคลปริศนา ที่มีการส่งช่อดอกไม้ช่อโตมาให้ถึงบ้านด้วย เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ค่ะ แต่ทว่ากลับไม่ลงชื่อลงรายละเอียดใดๆเอาไว้นะคะ ว่าเป็นของใครหรือว่าส่งมาจากไหน ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการงงหนักมากทีเดียว โดยพี่ฮายของเราค่ะเผยว่ามีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ แต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อ ระหว่างที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยก็มีเด็กโทรมาว่าคุณฮายคะมีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ค่ะ 2 ดอกใหญ่มากๆ แต่ว่าเขาไม่ลงชื่อนะคะ แล้วก็แปลกมากเพราะว่าเราเนี่ยแกะดูว่าเจ๊จะมีการ์ดหรือว่าเขาเขียนอะไรมาไหม มีแต่การ์ดแต่ก็ไม่เขียนอะไรมาเลย เราก็พยายามเดาว่าเอ๊ะหรือจะเป็นแฟนคลับที่เคยส่งให้เรา ก็เดี๋ยวว่าจะโทรไปถามเขาน่าจะใช่แหละ ตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ อยากมีความรู้สึกนั้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่รู้จะโฟกัสที่ใคร เพราะว่าบางครั้งมีคนเข้ามาแล้วถามเราว่าจีบได้ไหมจีบได้ไหม จู่โจมอะไรขนาดนี้ เราก็รู้สึกของเราแหละนะคะ คนเราถ้าจะมาจีบกันก็น่าจะต้องเจอกัน แล้วก็มีการพูดคุยกัน 2-3 ครั้งก่อน อยู่ดีๆเนี่ยมาดูเราในไลฟ์แล้วมาพูดแบบนี้ ผมจีบจริงๆนะ แล้วไลฟ์กี่ครั้ง คนคนนี้ก็จะมาพูดตลอดว่าจีบได้ไหม ผมจีบจริงๆ ฟังแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกอะไรยังไง เพราะว่าการเริ่มต้นถ้าจู่โจมมากเกินไปมันก็ดูแปลกๆ นอกจากนี้ค่ะ เธอก็ยังเล่าถึงเรื่องในอดีตที่เคยถูกผู้ชายนั้นสาปแช่งนะคะ เธอบอกว่าเราเนี่ยบอกให้เขารอเรา10ปี ถ้า10ปีคุณรอได้ฉันจะแต่งงานด้วย ก็ติดต่อกันอยู่ประมาณ 4-5 ปี แล้วเขาก็หายไปเลย สักประมาณ 4-5 ปี แล้วก็กลับมาอีกครั้ง ครบ10ปีที่เราบอกให้เขารอ เขาก็บอกว่าเขากลับมาทวงสัญญา แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าในเวลาที่คุณหายไปเนี่ย อ้าว คุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหน เราก็ไม่รู้เลย คุณไปมีลูกหรือเปล่า หรือไปมีภรรยามาหรือเปล่า เราก็เลยบอกเขาว่ามันไม่ใช่แล้วมั้ง เขาก็ว่าเราแช่งเรา เขาบอกว่าเขาเสียโอกาส เพราะเขาเจอคนเยอะแยะรู้ไหม ว่าเขาเสียโอกาสกับเวลา10ปีที่รอคอยเรา เราเนี่ยทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไง ก็คือพูดจริงจังมากๆ เขาซีเรียสมาก คุณทำให้อนาคตของผมมันหายไป ผมเจอคนดีๆเยอะแยะมากมาย แล้วผมก็รอคุณ เข้าใจหรือเปล่า คุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง คุณเนี่ยใจร้ายเกินไป เขาก็เลยแช่งเราเลยว่าขอให้เรานั้นไม่เจอคนรักจริง ไม่ต้องมีความรักกันไปเลยชาตินี้ เอาจริงๆก็เป็น2มุมเหมือนกัน ถ้า10ปีแล้วคนคนนั้นเขารออยู่จริงๆแบบไม่มีใครก็เข้าใจได้ว่ามันก็เป็นการเสียเวลาของเขาไปก็คงจะเสียใจไม่ใช่น้อย แต่ในมุมของพี่ฮายเองก็จริง10ปีคุณไปมีลูกไปมีภรรยามาหรือเปล่าที่ห่างหายกันไป 4-5 ปีนี้เราก็ไม่อาจรู้ได้เลย ความรักบางทีมันต้องค่อยๆสั่งสมคุยกันไปทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ถ้าหายไปขนาดนี้แล้วบางทีมันก็รู้สึกจืดจางไปแล้วอะ
นะคะถ้าสมมุติว่าจะบอกว่ารอ10 ปีต้องแบบว่ามีการคุยกันเรื่อยๆทุกวัน
อืม อืม
ไม่ได้หายจากไปเลยนะคะอ่ะมากันที่คุณตุ๊กกี้บ้างล่าสุดแฟนๆเป็นห่วงเลยมีการโพสต์ภาพเหมือนว่าจะไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็
ใช่ใช่ ค่ะ
มีข้อความที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงมาติดตามว่าเป็นเรื่องราวอะไรค่ะ แห่ส่งกำลังใจกันแน่นเลย ขออภัยค่ะ แน่น IG เลยทีเดียวนะคะหลังจากนักแสดงตลกชื่อดังตุ๊กกี้สุดารัตน์ได้มีการโพสต์ภาพใบรับรองแพทย์พร้อมกับข้อความที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างก็สงสัยว่าสาวตุ๊กกี้ป่วยเป็นอะไร โดยในโพสต์ตุ๊กกี้ได้เขียนแคปชั่นว่ามันก็แค่โรคโรคหนึ่งพร้อมกับแฮชแท็กแกมันเก่งเชื่อฉันสุดารัตน์ใจไม่ประสาทก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะหายแล้วก็ผ่านไปงานนี้ทำเอาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงขอให้ตุ๊กกี้หายไวๆล่าสุดนะคะตุ๊กกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีข้อความว่าขอบคุณกำลังใจหนูไหวค่ะหนูแค่บ้าพลังแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าไม่มีอะไรทำเราได้ถ้าใจเราแกร่งพอเกมชีวิตคิดให้มันเป็นเรื่องตลก นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้กำลังใจจากหวานใจอย่างบูบูเป็นอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นด้วยค่ะ จริงๆตรงใบรับรองแพทย์ก็เห็นเป็นชื่อคลินิกอยู่นะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจหรือเปล่าพวกเราเองก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเอามาที่คู่นี้ดีกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่หรือเปล่านะคะสำหรับคุณหมาก ปริญแล้วก็คุณโบว์ เมลดานั่นเองหลังจากที่จับมือกันไปบวงสรวงละครเรื่องใหม่ใต้เงาตะวันค่ะ
กาเมจรูเปตันตาลิเควิมาเน
ได้ฤกษ์ดีค่ะบวงสรวงละครใต้เงาตะวันกำกับโดยคุณโอ๊ตวรวุฒิดำเนินงานสร้างโดยคุณนกจริยามีพระเอกอย่างหมาก ปริญนะคะประกบนางเอกสาวโบว์ เมลดารวมด้วยตู่ภพธรบิ๊กสรุตและอีกมากมายค่ะด้านผู้จัดอย่างพี่นกจริยาก็เผยว่าละครเรื่องนี้นั้นเป็นเกี่ยวกับรักโรแมนติกดราม่าเข้มข้นมีกุ๊กกิ๊กแทรกมาบ้างงานนี้นางเอกสาวโบว์ เมลดานะคะเจองานหินเลยเพราะว่าเป็นดราม่าเรื่องแรกหลังจากย้ายบ้านและละครเรื่องนี้เนี่ยก็เจอใบสั่งมาให้ on air ภายในปีนี้อีกด้วยค่ะ
ดูโบเขิน เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องครอบครัวเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มันมีช่วงจังหวะของความรัก ที่อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบสอดอยู่ด้วยทั้งเรื่อง ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ อย่างเช่นตัวพระนางตัวครอบครัวอะไรใดๆมันต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องรักเข้มข้นน่ะ
เป็นละครเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกโอ้โหทำไมละครมันสนุกจังเลยอ่ะคืออ่านตั้งแต่ทรีทเมนต์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมาก
รับบทเป็นรีน่าค่ะ ก็โหยากพอสมควรเลยค่ะแบบเวลาหาตัวละครอะเนาะยากมาก
เออดราม่า
ดราม่าด้วยค่ะ
character เขาเป็นยังไงคะ
character ตัววาสนาเอ้ยไม่ใช่วาสนาตัวลีน่า
ลูก
โกรธตรงไหนเนี่ย ตัวลีน่าก็จะแบบ
พี่หมาก
อะไร
ตัวลีน่าก็จะแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเลยอะค่ะ
หลากอารมณ์
อ่า
ครบรสเลย
รับบทเป็นคุณกรณ์ครับผมก็
เออ
character ก็จะซนๆอ่ะมันก็เป็น คนดื้อๆคนหนึ่งอะครับที่เขาเรียกว่านอกกรอบกับการเลี้ยง
ฮะ
จะเป็นแม่เลยต้องการกำลัง
ดู ของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็มีความคิดของตัวเองสูง
อืม
ครับผมแล้วก็เรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นจาก พี่ชายคนนี้
ชี้ที่เกิดเหตุ
ได้ดูปีนี้เลยไหมคะพี่นก
ดูปีนี้ค่ะ เป็นใบสั่งอะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
จริงเป็นใบสั่งมาค่ะ
เออ ครับโอ้ดีครับ
ปลายปีน่าจะได้ดู
ถึงว่าถ่าย
อยากขนลุกลูก
ถึงว่าอ๋อ
เรื่องที่สนุกมาก
ฝากพวกเราฝากไว้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะกับงานเรื่องใต้เงาตะวัน
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ